ครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีความสนใจในโซลาร์เซลล์เซลล์ทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับอะตอมงัวซิ่งนะครับ จะพามาเบิ่งนะครับปั้ม Lebento นะครับ กับบ่ได้ถือกับว่ารีวิวดอกครับคือผม มาเอางัวให้เอาน้ำให้งัวนะครับกับที่นี่ ผมมีความแปลกใจอย่างหนึ่งนะครับคือผมว่าสิลองปรับลดรอบนะครับของของปั้มตัวปั้มลงนะครับ แล้วที่นี่ผมปรับลดแล้วนะครับปั๊มมันบ่สามารถที่จะปรับลดรอบได้นะครับ แต่มันให้ผลในสิ่งที่ตรงกันข้ามครับก็คือวัตต์มันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ คล้ายๆกับว่ารอบมอเตอร์สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ นี่เป็นแผงครับแผง แผงมือสองนะครับโพลีสองร้อย แปดสิบวัตต์นะครับหกแผ่นนะครับ นี่ครับ หกแผ่นนะครับมันนี่เป็นกล้องควบคุมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งน้ำก่อนนะครับ นี่ครับน้ำ น้ำไหลประมาณนี้นะครับ ความเร็วรอบนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง นี่ครับ รอบอยู่ที่สองพัน หนึ่งร้อยนะครับสองพันหนึ่งร้อยรอบนะครับ ที่นี่เบิ่ง วัตต์อยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับสี่ร้อยเก้าเก้าสิบห้าเก้าสิบหกนะครับ แล้วผมจะลองลดนะครับ เดี๋ยวผมจะลดรอบนะครับตอนนี้รอบไปที่สองพันหนึ่งร้อยครับห้าสิบแปดนะครับ ผมจะลดลงมาเหลืออยู่ สองพันรอบนะครับ ปั๊มหยุดทำงานแล้วนะครับคือมันจะเริ่มใหม่นะครับ พอปั๊มทำงานนะครับ มันขึ้นไป สองพันสี่ร้อย รอบเลยครับ สองพันสี่ สองพันสาม สองพันสี่ ครับ ที่นี่วัตต์ก็เป็นหกร้อยหกสิบสองวัตต์นะครับ คือบอกไงคือวัตต์มันเพิ่มนะครับวัตต์เพิ่มรอบก็สูงขึ้นนำนะครับ ผมก็บ่เข้าใจว่า มันเป็นหยังมันคือเป็นจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวผมจะว่าตัดต่อนะครับคลิปนี้นะครับ สิพาไปเบิ่งน้ำนะครับอีกที่หนึ่งครับ ต่างกันหลายครับกับเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับเกือบเต็มท่อนะครับ ปั้มตัวนี้นะครับเป็น Lebento นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับลงลึกที่แปดท่อนนะครับ ลึกแปดท่อนนะครับ สามสิบสองเมตรนะครับ ผมก็บ่เข้าใจว่ามันเป็นหยังนะครับ หรือมีผู้ใดหูนะครับบอกผมแน่นะครับ คลิปนี้ผมสงสัยอีหลีนะครับผมจังได้ถ่ายลงนะครับ เอ่อ ก็บ่ฮู้จักได้ว่าการที่โวลต์มันเพิ่มขึ้นนะครับแล้วแอมป์มันลดลงนะครับมันมันมันจะเฮ็ดให้ วัตต์มันเพิ่มขึ้นนำบ่นะครับแต่แต่ที่แน่ๆน้ำได้หลายขึ้นนะครับคือคือคือตั้งใจสิปรับลดให้มันเหลืออยู่ สองพัน รอบนะครับ แล้วก็ไอ้มัน มัน มันบ่ลดนะครับ นอกจากบ่ลดแล้วนะครับ รอบยังเพิ่มอีกนะครับ เพิ่มขึ้นกว่า กว่าตอน ตอนที่แรกครับ ตอนที่ตั้งไว้ สี่พัน รอบนะครับ หลาย แต่ แต่ว่าคันตั้งประมาณพันรอบนะครับ พันสองร้อยรอบ ก็ก็ขึ้นมาคือเก่าครับ ขึ้นมาประมาณ ประมาณพัน สองพัน สองพันเอ็ดนะครับ แต่ว่า แต่ว่าอยู่ในช่วงที่ ที่ได้ ได้วัตต์สูงที่สุดก็คืออยู่พันเก้าถึงสองพันนะครับ ที่ ที่ตั้งไว้นะครับ มันจะได้รอบที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ วัตต์ก็คือสูง สูง สูงกว่าแบบประมาณ สี่พัน รอบอยู่ประมาณ สองร้อย สามร้อย วัตต์นะครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ <laughs> ผมสิเอาให้เบิ่งใหม่ นี่ครับ ยัง สองพันสาม อยู่เลยครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ ผมสิสลับให้เบิ่งว่านะครับ หกร้อยห้าสิบสอง วัตต์นะครับ มาตอนที่ผมเจอปัญหานะครับ มันวัตต์มันเพิ่มขึ้นไปประมาณตอน สี่พัน รอบนะวัตต์อยู่ที่ หกร้อย นะครับ แต่ แต่ผมลองปรับลดรอบเบิ่งมันขึ้นไปประมาณ แปดร้อย กว่าครับ ผมก็บ่รู้จักว่ามันเป็นหยังนะครับ คันผู้ใดรู้จักนะครับ ไขข้อข้องใจให้ผมแหน่ครับ ตอบทางคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ทางลองคอมเมนต์มาเบิ่งก็ได้นะครับ อันนี้ผมบ่ บ่ได้มีความรู้เรื่องมอเตอร์บรัชเลสพอปานใดนะครับ สิ่งที่เจอนะครับ อยากแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ผู้ใช้ปั๊มนะครับ ได้ลองปรับเบิ่งนะครับ หรือมันดีหรือมันเสียจั่งใดผมก็บ่รู้จักดอกนะครับ คันมันได้น้ำหลายผมก็สิปรับไว้จั่งซี้ล่ะนะครับ จั่งใดก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ